สวัสดีค่ะ น้ำหนักเป็นไงลูกวันนี้
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้ว ร่างกายเนื้อตัว ดี
ดีครับ
ปั้มซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
ดูคู่แข่งเขาเราคิดว่าไงบ้าง
ก็เสียเปรียบรูปร่างครับ
ปั้มซ้อมดูเทปดูอะไรแก้ทางเป็นไงบ้างพี่เลี้ยงว่าไงบ้าง
แก้ซ้าย
แก้ซ้ายซ้ายเขา เราแพ้ซ้ายหรือแพ้ขวา
ก็แก้ซ้าย
เราแพ้ซ้ายก็แก้ซ้ายมาเนอะ วันนี้มั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
ก็ดูว่าก็ไม่น่าจะ ยากลำบาก เอาฝากFC ไหน
ก็ฝาก FC ทุกคนครับนี้ก็ช่วยเชียร์เพื่อเป็นกำลังใจวินด้วยนะครับ
ซึ่ง3ไฟต์หลังเราก็ ไม่ได้ขี้เหร่ มีประสบการณ์แล้วนะ คราวนี้ก็เต็มที่ โอเคไปพักผ่อนลูกขอบคุณค่ะ